อ่าโอเค ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมเข้าสู่ Alive-A Channel กันอีกแล้วนะวันนี้ เดี๋ยวจะพามาผ่านบอสอ่ากิ้งก่าไฟนะครับในระดับ อ่า hard นะฮะคุณผู้ชมคือระดับ hard มันจะเป็น map สีน้ำเงินนะฮะอ่า ซึ่งไอตัวเนี้ย คือมันผ่านยากมากๆแต่ถ้าเราเอาไอตัวค้อนไฟนะที่หลักคือตัวนี้นะฮะไอโล้นไฟนะฮะ เอ่อเอามาแล้วเนี่ยมันจะป้องกัน passive เขาเนี่ยจะป้องกันการติดไฟไหม้นะครับทำให้เราเล่นง่ายขึ้น แต่จริงๆแล้วเนี่ย เนี่ยมันจะตีโดนถ้าเกิดว่าเราติดไฟไหม้เราอาจจะตายได้เลยนะคุณผู้ชมมันแรงมาก แต่ถ้าเราไม่ติดไฟไหม้เราสามารถที่จะทำอย่างนี้ได้นะฮะ ดึงบอสไปเรื่อยๆฮะโยกไปโยกมาโยกไปโยกมาอย่างนี้นะฮะอย่างฮาเลยฮะเนี่ยฮะ คือบอสมันจะมี skill อยู่แค่สาม skill นะฮะ มันจะมี skill พุ่งแล้วก็ skill ตีเป็น เนี่ยฮะพุ่งอย่างนี้นะครับ แล้วก็ skill เป็นวงกลมอ่าแล้วก็ skill เป็นรูปกรวยนะฮะ ไอตัวรูปกรวยเนี่ยสั้นมากๆ แต่ว่ามันชาร์จเร็วนะฮะ อ่าอย่างนี้แล้วก็ เนี่ยไม่ต้องทำอะไรฮะวิ่งไปวิ่งเอาตาย อ่าวิ่งไปวิ่งมาวิ่งไปวิ่งมาแค่นี้คุณผู้ชม แต่ถ้าเกิดว่าจริงๆแล้วถ้าถ้าเล่นดีๆหลบดีๆไม่ต้องชุบเลยก็ได้นะฮะเนี่ยฮะ วิ่งไปแต่แต่คุณผู้ชมอย่าวิ่งอ้อมนะครับถ้าเกิดว่าวิ่งอ้อมโดยที่บอสไม่ได้ใช้ skill หรือไม่ได้โจมตีเราเลยนะฮะมันจะวิ่งกลับมา heal อยู่ตรงกลางนะฮะ heal ทีคือเลือดมันเต็มเท่ากับเราไม่ได้อะไรเลยนะฮะ เพราะงั้นต้องให้มันมี move movement ให้มันได้ตีเราด้วยนะครับ นะฮะหลอกล่อนไปให้มันได้ใช้ skill อย่างนี้นะฮะ สังเกตไอ้ตรงวงดีๆนะอย่าอย่าประมาทนะครับเฉียดเฉียดก็คือโดนเหมือนกันนะ อันนี้บอสใกล้ตายแล้วฮะ พลังผมมีแค่หกหมื่นเจ็ดเองคุณผู้ชม request พลังเนี่ยเขา request ไว้แสนหนึ่งเลยนะ เนี่ยแต่เราเล่นยึกยึกยักยักหลบไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆฮะ skill มันจะมีแค่สาม skill แค่นั้นนะครับไม่ต้องกังวล อ่าเนี่ยวิ่งอ้อมไปอ้อมมา หลบไปหลบมาแค่นั้นครับ อ่าพุ่งหลบ อ่าอันนี้ ระวังหน่อยใกล้ตายก็จริงแต่เราต้องไม่ประมาทนะครับ ฮีโร่ที่ผมเลือกเอามาใช้ก็มีเนี่ยน้องนูเขียวนะครับแล้วก็
끌려갔나 봐 요.
เนี่ยฮะ น้องปืน อ่าจบแล้วครับผมแล้วก็ sup หนึ่งตัว ถ้าได้คารินก็ดีฮะ การันตีว่าตายแล้วจะมีชุบนะครับ <laughs> แต่จริงไม่ต้องใช้ก็ได้มีตัว heal ตัวอื่นที่ heal หนักๆก็โอเคแล้วค่ะ อ่านี่เราก็จบ quest นี้ไปได้อย่างชิวๆใช้เวลาไม่นานนะครับอยู่ที่ ฮีโร่ของเราที่ได้ยิงฟรีๆนะถ้าเราวิ่งวนมากๆเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยได้โจมตีนะครับ อ่าเนี่ยตัว key ตัวนี้อย่าลืมนะครับด่านไฟไหม้ต้องใช้เลยนะฮะสำหรับพี่โลนนะฮะอ่ายังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ